ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง sompongke story อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมแล้วก็วิเคราะห์ Honda Lead หนึ่งสองห้า ใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่าทำไม Honda Lead หนึ่งสองห้า ถึงขายดิบขายดีแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนเมืองนะครับไปดูเหตุผลข้อหนึ่งกันเลยนะครับก็คือ Honda Lead หนึ่งสองห้า เป็นรถที่มีขนาดเล็กนะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็สามารถขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัวนะครับซอกแซกซิกแซกแล้วก็เลี้ยวกลับรถได้อย่างดีเยี่ยมเนื่องจากเป็นรถเล็กนะครับสามารถขับฝ่าการจราจรที่ติดขัดได้เป็นอย่างดี เหตุผลข้อที่สองนะครับ Honda Lead หนึ่งสองห้า มีอัตราเร่งที่ดีนะครับก็คือจะมีอัตราเร่งอยู่ที่ สิบเอ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิด สิบจุดเจ็ด นิวตันเมตรที่ ห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับโดย Honda Lead หนึ่งสองห้า เป็นรถที่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำจะมีความทนทานแล้วก็แรงม้าจะไม่ตกนะครับ เหตุผลข้อที่สามที่คนชอบซื้อ Honda Lead นะครับก็คือพื้นที่เก็บของใต้เบาะจะกว้างมากนะครับโดย Honda Lead หนึ่งสองห้า จะมียูบ็อกขนาดใหญ่ถึง สามสิบเจ็ด ลิตรสามารถเก็บของอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างจุใจนะครับไม่ต้องสะพายหลังให้เมื่อย เหตุผลข้อที่สี่นะครับก็คือมีฟีเจอร์ที่สะดวกสบายในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นซ็อกเก็ตชาร์จมือถือนะครับแล้วก็การเติมน้ำมันที่สะดวกสบายนะครับแล้วก็มีกุญแจเป็นแบบ smart key เหตุผลข้อสุดท้ายนะครับที่ Honda Lead ครองใจวัยรุ่นนะครับก็คือราคาจับต้องได้ไม่แพงเกินไปนะครับโดยปัจจุบัน Honda Lead จะมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์เหตุผลที่ทำให้ New Honda Lead หนึ่งสองห้า ปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะขายดิบขายดีนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongke story ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ